นี่ค่ะ แกะเสร็จแล้วค่ะ ส้มท่าข่อยส้มโอท่าข่อย อันนี้คือหลงนะคะ หลงเหลือจากที่ว่า เขาเรียกพ่อค้ามาแล้วมองไม่เห็นที่เก็บไปนะคะอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็คือ พ่อค้ามารับซื้อถึงสวนเลยค่ะ ดูสีนะคะ ส้มท่าข่อย ปกติเนี่ยคือว่ารสชาติของส้มท่าข่อยก็คือจะ หวานอมเปรี้ยวนะคะ อร่อยมาก เอาไปยำมาไป พวกยำพวกกินนะคะ รสชาติคือเขาจะมีความ จัดจ้านนะคะ จัดจ้าน มีรสหวานอมเปรี้ยว แต่ชุดนี้เนี่ย หวานมากกว่าเปรี้ยวค่ะ ดูสีนะคะ เหมือนน้ำผึ้งเลย น่ากินมาก เด็ดออกจากสวน เอ้ยไม่ใช่เด็ดออกจากสวน เอามาจากต้นเพราะเห็นหลงอยู่เมื่อเช้าไปเดินดูนะคะ มันหลงอยู่ หวาน หวานมาก หวานจริงๆ ใครมาที่สวนนะคะ เดี๋ยวให้ชิมสดๆเลย นี่คือยังไม่ลืมต้น <laughs> ไม่ลืมเจ้าของเลย ปกติว่าผลไม้ต้องให้ลืมต้นก่อนใช่ไหมคะถึงกินได้ นี่คือหลด สอยมาจากต้น กินเลย เต็มปากเต็มคำมาก สุดยอด